เป่าเปา ยิ้มหวานก่อน เร็ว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  โอ้ยน่ารักโอเค ได้ครับ
จะมาเล่นแล้วนะช็อต รีบรีบถ่ายจ้าเดี๋ยวป้าจะต้องแปลงร่าง
เป่าเปายิ้มหวานเร็ว
เจ้าหญิงละ
ยิ้มหวานนะ
เจ้าหญิงจะเข้าไปลุย
โอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เป้อยู่ที่ใครวะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยเข้าไปนั่งตรง
โอ้ยมงกุฎสูงไปไหมเป่าเปาหัวล้าน
ตรงด้านในมีที่นั่ง ป้าเข้าไปข้างในตรงนั้นมีที่นั่งจ้ะ ป้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า
ป้า
ยิ้มหวานก่อน เร็ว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  โอ้ยน่ารักโอเค ได้ครับ
จะมาเล่นแล้วนะช็อต รีบรีบถ่ายจ้าเดี๋ยวป้าจะต้องแปลงร่าง
เป่าเปายิ้มหวานเร็ว
เจ้าหญิงละ
ยิ้มหวานนะ
เจ้าหญิงจะเข้าไปลุย
โอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เป้อยู่ที่ใครวะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยเข้าไปนั่งตรง
โอ้ยมงกุฎสูงไปไหมเป่าเปาหัวล้าน
ตรงด้านในมีที่นั่ง ป้าเข้าไปข้างในตรงนั้นมีที่นั่งจ้ะ ป้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า
ป้าป้า มาป่ะมาป่ะ ป้าอยู่นี่
จะทำไงกันดีอ่ะ
โอ้โห
อ่า อ่าทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้ก็ได้ไม่เอาแล้ว ครั้งต้องคล้อง
จะไปไหน จะไปไหนลูก
เออ ไหนทำสิคะส่งจุบ
ส่งจุบกันค่ะ
ไหนส่งจุบให้แม่หน่อย อ๋อป๊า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 ดูป๊าป๊าโอ้ ส่งจุบให้ป๊าสิคะ
อิ่มใช่ไหม
เอาสะพายกระเป๋าเร็วค่ะ นี่นี่ใส่กระเป๋า พี่เดฟถ่ายเร็ว
ตบมือตบมือ
ถือให้ถือให้ก่อนนะ